มาเลยค่ะ เตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะทุกคน หลักๆก็มีวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นแล้วแต่เราชอบมากน้อยเนาะ ไอ้นี่ขนาดห่อก็จะประมาณ ห่อเล็กอะค่ะ ก็ห่อครึ่งจ้ะ แล้วก็มี ขึ้นช่ายจ้ะ แล้วก็มีกุ้งที่เราล้างทำความสะอาดตัดหนวดอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเนาะ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันดึงตรง ไอ้เส้นดำๆเขาออกหน่อยนึงอะค่ะ ไม่งั้นก็ผ่าหลังก็ติดนึงก็ได้จ้ะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วก็มี ขิงค่ะ ขิงหั่นแว่น แล้วก็มี พริกไทยเม็ดจ้ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บเนาะ แล้วก็รากผักชีทุบค่ะ แล้วก็ กระเทียมจ้ะ กระเทียมประมาณ สามสี่ กีบเนี่ยจ้ะ กระเทียมจีนนะ ทุบเหมือนกันจ้ะ แล้วก็อาจจะเติมรสดีนิดนึงค่ะ แค่นั้นนะจ้ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะทุกคน ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนเลยค่ะ แล้วก็ ถ้ามีเนยก็ใส่เนยนะคะทุกคน แม่ต้นน้ำบอกเครื่องปรุงไม่หมดเนาะ ใส่น้ำมันไปประมาณสัก เกือบสองช้อนเลยค่ะ แล้วก็มีซีอิ๊วดำด้วยจ้ะ สีสันนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอา กระเทียมลงไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ ผัดไปเลย ไฟอ่อนๆหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องไฟแรงมาก ผัดให้เขามีกลิ่นหอมอะค่ะ ปกติเราจะลองมีน้ำปรุง แต่นี่เราจะทำแบบสูตรเร่งรัดจ้ะ ทำกินง่ายๆเนาะ ใส่น้ำตาลไปเลยจ้ะทุกคน ผัดให้หอมๆเลยค่ะ เหยาะซีอิ๊วดำไป น้อยนึง เสร็จแล้วก็ น้ำมันหอยเลยจ้ะทุกคน ให้ออกพอดีพอดีค่ะ ไม่ถึงกับหวานมากนะจ๊ะ พอดีที่เรากินนะคะ นี่หอมมากเลย แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เร่งไฟเลย เส้นเราไม่แช่นะคะ แม่น้ำจะเติมน้ำลงไปนะคะ ประมาณนี้จ้ะ แล้วแต่เส้นเรามีมากน้อยค่ะ ใครชอบสีสันเข้มกว่านี้ก็ ใส่ ซีอิ๊วดำลงไปอีกนิดนึงได้จ้ะ แล้วจะน้ำหยอดไปอีกก็นิดนึง พอค่ะ เร่งแก๊สขึ้นเลยค่ะ ชิมได้เลยนะคะทุกคน ให้ออกหวานกำลังดีไม่ต้องหวานมากค่ะ ใครไม่ทานหวานไม่ต้อง ไม่ต้องใส่เยอะนะ แม่ตุ้น้ำขอใส่น้ำตาลไปอีกจิดนึงค่ะ แล้วก็ รสดีนิดนึงค่ะ ชิมแล้วไม่พอดีเติมอีกหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วเราจะ ได้รสที่เราชอบแล้วใส่กุ้งลงไปเลยจ้ะทุกคน ใส่กุ้งเสร็จ ไม่ต้องรอนะคะ ตามด้วยเส้นเลยค่ะ เส้นเราไม่แช่นะคะ ใส่ไปเลย เร่งไฟเลยค่ะ เดี๋ยวให้กุ้งเขาอยู่ข้างล่างแป๊บนึงก่อน ให้เขาดูดซับน้ำก่อน แม่ตะน้ำผ่าหลังไปนิดนึงนะคะ เอาไอ้นั่นออก เอาเส้นดำๆเอาขี้เขาออกกุ้งค่ะจ้ะ เส้นที่เราไม่แช่เพราะว่าเราจะให้เขามาดูดซับน้ำปรุงของเราค่ะ แม่ตะน้ำถึงว่าไม่ต้องให้รสจัดมาก เอารสพอดีพอดีที่เรากินนะคะ ชอบสีเข้มๆก็ใส่ซีอิ๊วดำเยอะนะคะทุกคน ถ้ามีหมูสามชั้นใส่ก็ใส่ไปได้เหมือนกัน ไม่ซีเรียสเนาะ ใส่เท่าที่เรากินค่ะ เดี๋ยวขอฝาหม้อปิดนิดนึง ฝาหม้ออยู่ไหนฝาหม้อ อุ้ย อาชิบ ขอปิดฝาก่อนค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ แล้วก็ผ่อนแก๊สกลางค่อนไปทางเบานิดนึง ค่ะ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะจ๊ะ เช็คค่ะ ถ้าดูแล้วเส้นเขายังไม่สุกดี ถ้าน้ำเหลือน้อยก็หยอดลงไปได้อีกนิดนึงนะจ๊ะทุกคน ถ้ากลัวจืดก็เติม ซีอิ๊วขาวไปได้หน่อยนึง อันนี้คือรอให้เขาดูดซับน้ำจ้ะ น้ำยังเหลืออยู่หน่อยแม้แต่น้ำไม่เติมแล้วนะ ถ้าเราดูแล้วเส้นไม่น่าจะสุกละ เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเส้นนี้เขาอืดได้อีกเยอะ แต่น้ำดูแล้วเส้นเขาไม่น่าจะสุก ก็จะเติมน้ำลงไปอีกหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็ตั้งต่อไป ถ้ากลัวจืด เอาเติมซีอิ๊วขาวไปอีกนิดนึงได้เลยค่ะ ทำกับข้าวกินที่บ้านมันก็ต้องชิมนิดนึงอะเนาะทุกคนเนาะ แล้วตวงออกมาอย่างขนาดนั้นน่ะคือมืออาชีพอะค่ะ เขาทำทุกวัน ของเราก็ครัวบ้านเราเองก็ชิมให้ได้รสตามที่เราชอบอะเนาะ อันนี้น่าจะได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวรอค่อยสุกค่อยดูอีกทีนึงนะคะ ถ้าดูว่าพอดีทุกอย่างแล้วค่ะทุกคน โรย ขึ้นช่ายลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อพักไว้ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ รอแค่ให้เส้นเขาเซ็ตตัวกับน้ำดูดเอาน้ำแล้วก็จะอืดขึ้นเส้นกำลังจะดีจ้ะ งั้นแม่จะดูแค่นี้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ ใส่จานกันเลยจ้ะทุกคน เส้นมันยาวมากก็ใช้กรรไกรตัดเอานะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ อืม นี่ค่ะ โปะโปะ น้ำมันปรุงให้พอดีกับที่เรากินนะคะทุกคน เส้นยาวก็กรรไกรตัดเอาเนาะ เสร็จเรียบร้อยจ้า กุ้งอบวุ้นเส้นเรา น่ากินนะทุกคนนะ ลองทำกินดูนะคะ เดี๋ยวแม่ต้นน้ำชิมเส้นนิดนึงค่ะ มาแบบรวดเร็วเหมือนเดิมจ้ะ ยังร้อนอยู่นะเนี่ย ชิมนิดนึงค่ะ อืม พอดีเลยค่ะ ไม่พอดีเราก็ชิมเอา ให้ได้รสชาติที่เรา กินที่บ้านนะคะ ใครชอบจืดจืดชอบ เค็มชอบหวานยังไงก็ ปรุงเอาเนาะ อุ้ยร้อน จ้ะ อืม แม้แต่น้ำเสิร์ฟแค่นี้นะคะทุกคน ลองทำทานดูค่ะ ง่ายๆเนาะ จ้ะ งั้นคลิปนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน แม้แต่น้ำรีบเหมือนเดิมค่ะ ต้องทำงานเนาะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน